และตอนนี้ค่ะหวานๆก็มีข่าวของสี่หนุ่มแซ่บของวงการที่เพิ่งถูกเปิดตัวว่าเป็นตัวอันตราย แต่แหมแค่เห็นหน้าแล้ว หวานว่าห้ามยังไง สาวๆก็คงโดน spark อยากเข้าหาแน่ๆค่ะ ถ้าไม่เชื่อไปดูกันเลย
ผู้จัดอาเปียกพิสารและผู้กำกับโออัครพล เชิญมาแฉเชื้อเจ้าชู้รายตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ในพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่วันนี้ของค่ายอัครพลโปรดักชั่น เรื่องรถไฟเรือเมล์ลิเกกองถ่าย ละคร comedy มันส์ฮาล้วนๆ ที่ผู้หญิงควรดูแบบมีวิจารณญาณ กับปฏิบัติการตามหารักแท้ของจอมเจ้าชู้คาสโนวาจากสี่อาชีพขึ้นชื่อ ได้พระเอกตุ้ย Kiatkamol รับบทเป็นพระเอกลิเกตาหวานหน่องธนาผู้สืบทอดมรดกเรือเมล์จากพ่อก๊อตจิรายุเป็นพนักงานรถไฟ และบอยโชคชัยกับคนเบื้องหลังกองถ่ายปะทะแก๊งนางเอกแพทณปภา โบเบญจวรรณเกลเวทกาและน้องใหม่พัสกร งานนี้บอกได้คำเดียวว่าแซ่บเมื่ออาเปียกเรียกรวมพลสี่จตุรเทพลีลากะล่อนตัวพ่อมาไว้ได้ เล่นกันเข้าถึงบทบาทแน่นอน ละครออกอากาศเมื่อไหร่ได้สะดุ้งกันทั่วทุกวงการ ชัวร์ค่ะ
คือคิดถึงก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ไม่ได้ละครก็ได้เจอกัน
ต้องติดตามชมนะครับฝีมือลูกพี่ผมสุดยอดครับ
ละครที่เราสี่คนเนี่ยมี character ที่หลอกลวงนะฮะแล้วก็เจ้าชู้ครับซึ่งเล่นยากมาก
จริงอะครับผม
ครับผม
ไม่ใกล้ตัวจริงเลย
พวกเราต้องโละacting ใหม่ทั้งหมดที่เล่นมาตลอดระยะเวลาหลายปี
ใช่
โดยเฉพาะบอยเนี่ยเจ้าชู้มากในเรื่อง
เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
ครับผม
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่องในเรื่องเฮ้ยนี่คุณดีคุณหนีร้อนตัวเนี่ยคุณอะ คือพวกเราสี่คนจะเจ้าชู้มาก
ไม่ผมเป็นคนดีสุดใน
เฮ้ยบ้าคุณแค่เจ้าชู้ ก็รอดูอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าครับเราได้เจอแล้วสี่คน
ใช่ครับผม
คงจะสนุกสนานกันน่าดูครับ เมื่อจับ
จับอะไรครับ
จับสี่องค์มาเจอกัน
ครับผม
เรื่องความทะเล้นเนี่ยสี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกรับประกันเลย
น่าจะเยอะแล้วก็เป๊ะ